ค่ะเย็นนี้ก็มาทานกันที่นากาโตะนะคะ Japanese Steakhouse ค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ
Can I get you anything else before your chef arrives? You guys need anything at all before your chef comes? Hello guys, welcome.
นี่คือฝั่งตรงข้ามนู่นนะคะ
I might graduate.
ก็จะนั่งได้ประมาณ ค่ะ grill หนึ่งก็จะได้ประมาณ แปด คนถึง สิบ คนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวรอเชฟของเรามาถึงก่อนนะคะ นี่ก็เป็น onion soup นะคะ
Just in case. I'm good. Thank you though. You guys like a fork?
แอบส่องไปทางโน้นนะคะ เชฟก็จะ prepare อาหารให้เราทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพี่เนาะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกทอดนะคะ คารามารีนะคะ เชฟมาแล้วค่ะ คนญี่ปุ่นตัวใหญ่เชียว กำลังเริ่ม prepare นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว ต่อไปก็เป็นน้องกุ้งนะคะ กุ้งนาง เชฟตุ้ยนุ้ยเชียว ไหวไหมไหวว่องมากค่ะ ตัดหนวดค่ะ ค่ะเขากำลังประกอบปราสาททราย
All right, you guys ready?
น้ำมันนะคะ Volcano ค่ะ
Watch out. Oh.
นี่ปุ้งไฟ
Erupting.
เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว ค่ะ
You see, right? I cleaned before, right? You okay, right?
Yeah.
Okay.
ก็คลุกคลิกนะคะ
Sir?
นี่ค่ะ scallop ของพี่พีมนะคะกำลังลงคลุกแล้วค่ะ นี่เป็นเนื้อไก่ คนที่สั่งเนื้อไก่ หมูโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Yeah, you do have to wonder about the print all involved, but
นี่ก็แล่เนื้อค่ะ สเต็กนะคะ ไฟ ดับค่ะ
I just back today. The first table, yeah.
ไฟ ส่องตะเกียงดับค่ะ ตอนนี้กำลังคลุกให้คนสวยนะคะ แกลลอปนะคะ มีบีบมะนาวด้วยค่ะ อืม เลมอนค่ะ butter ลงไป พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการทำความสะอาดนะคะ น้ำกระเด็นใส่เสื้อฉันสุดฤทธิ์ค่ะ การล้างกระทะค่ะ เชฟก็จะไป bye bye นะคะ ชอบกันไหมคะ
Okay, I'll leave it in there.
ค่ะ
Do you guys need any boxes?
No
Okay.
สามีบอกว่าฉันกำลัง กินอยู่
I'll be right back with your cart, guys.
ก็เชฟไปแล้วเขาก็เลยเอาตั๋วมาวางก็ถูกต้องแล้วค่ะ สามีแอบแซวพี่พีมค่ะ บอกว่าฉันยังกินอยู่เลยนะเขาเอาตั๋วมาวางได้ไง <laughs> โอเคนะคะ อิ่มแล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ก็พามาทานอาหารญี่ปุ่นนะ เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ grill grill บังๆ อะไรสักอย่างค่ะ ลืมชื่อค่ะ นี่ค่ะ ฮารุโนะอ๋อไม่ใช่ค่ะ นากาโตะนะคะโอเคค่ะ หวังว่าทุกคนชอบนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาให้ดูหลายๆอย่างนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกกระหน่ำเลยค่ะ แบบว่าพายุเข้า ก็ต้องดึงเสื้อให้ดูเซ็กซี่นิดนึงโอเคนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย แอบแบวว่า feel นี้โอเคนะคะ บาย